โพดว่าฝนพี่น้องเอ้ย เพิ่นป้านคันสระเมื่อวาน มื้อนี้ลงมาแบบตกแต่เช้า มื้อนี้แฮงคัก จนซ่างมาเฮ็ดเฮือนบ่ได้ 2 มื้อ 3 มื้อแล้วจ้า ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดคืน เบิดมื้อเบิดคืน จนไปไสบ่ได้จ้าพี่น้องจ้า สิได้นอนเฝ้าแต่เฮือนนี่ล่ะค่ะ น้ำกำลังสิล้นสระอีกรอบ <laughs> บ่ฮู้ว่าบ่าวปีศาจป้านเมื่อวานนี่สิเอาอยู่บ่ค่ะ น้ำกำลังมา เรียกว่าฝน มันกำลังจะเต็มสระแล้วค่ะ ยื่นขึ้นมาหลายแล้ว เรียกว่าฝนเนาะ ฝนจนไปไสบ่ได้ ซ่างก็โทรมาแต่ละเช้าว่าฝนตกบ่ ตกซุมื้อ ตกจนเฮ็ดหยังบ่ได้ ตกจนไปไสบ่ได้ค่ะ มุ่นอุ้ยปุ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา ซ่างก็มาเฮ็ดเฮือนบ่ได้ เฮ็ดได้แต่มื้อแรก ซุมื้อนี่ฝนตกซุมื้อ น้ำสิล้นสระแล้ว โพดโพ โพดโพฝนตกซุมื้อซุเว็น น้ำกำลังจะล้นสระนะคะ อีกประมาณ 1 ชั่วโมงมาดูอาจจะล้นก็ได้ <laughs> ผู้ข้าว่าล้นแน่นอนนะ จักว่าสิเต็มบ่จัก จักว่าสิเต็ม แฮงมาอีกแล้ว ตกแฮงอีหลีอะหลอพี่น้อง อีก 1 ชั่วโมงมาดูน้ำล้นสระ จักสิฮอดชั่วโมงหรือบ่ ตกแฮงแท้แฮงว่า โอ้ย บ้านไปปลาลุงลีนะคะ อยากได้ปลาเข็งมาใส่เบ็ด ไปหาซื้อปลาเข็งมาใส่เบ็ดกันเด้อ โทรหาหมู่ก่อน ได้ปลาเข็งมาขายไว้ให้แน่ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆ พี่น้อง ฝนตกคักตกแน่ดิ ตกแบบว่า ตกเบิดมื้อเบิดเว็น ตกโพดตกโพเนาะพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสดอกค่ะ อยู่แต่ในบ้านนี่แหละค่ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ ตื่นนอนแล้วก็กินข้าว ถ้าเบิ่งอีกพี่น้อง อีกประมาณ 1 ชั่วโมงน้ำสิล้นสระ หากะป้านคันสระใหม่เมื่อวานนี่แหละ ก็ใส่ท่อใหม่ จักว่าน้ำสิมาแฮงบ่จักมื้อนี้ ว่าฟังเสียงฝนก็ตกแฮงอีหลีเหรอ ตกจนซ่างบ่ได้มาเฮ็ดเฮือน 3 มื้อแล้วพี่น้อง ได้เฮ็ดแต่มื้อแรก มื้อสอง มื้อสามก็บ่ได้เฮ็ด ตอนนี้ก็อยู่แต่ในบ้านค่ะ อยู่แต่ในบ้านของเรานี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไสดอกค่ะ เป็นแฟนเธออีกนานหลายปี อุปกรณ์ช่างก็เต็มเฮือนอยู่ เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด เพราะว่าฝนมันตกซุมื้อแล้วเพิ่นเลยบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง ตกแฮงแท้แฮงว่านะคะ ซอดบ้านเจ๊เจี๊ยบจ้าพี่น้องจ้า ได้ข่าวว่าแม่ใหญ่กบเสียก็เลย สัตว์มาฮอดพี้เลยค่ะพี่น้อง มาซอยหมู่ มาซอยหมู่ มาให้กำลังใจนะครับพี่ มาส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านเจ๊กบ เจ๊อำมาลา เจ๊สีน่าจะอยู่นี่เบิดละมั้ง เพราะบ้านเพิ่นใกล้ บ้านพอลล่าอยู่ไกลเนาะ 20 ปลาย ประมาณ 20 ถึง 30 กิโล ขับรถมาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าถนนมันบ่ค่อยดี ค่อยขับมาเนาะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วจ้า ถึงบ้านเจ๊เจี๊ยบแล้ว จะเข้าไปข้างใน ไปเบิ่งเวียกเบิ่งงานซอยหมู่ก่อนจ้าพี่น้อง พอลล่าน่าจะอยู่ข้างในแล้วแหละ จะเฮ้ย รถใหม่นะเฮ้ย มาหากัดซอดมาฮอดพี้พี่น้อง ทางกันมายักยาก
มื้อนี้นั่นทำงานบ่ได้ เอื้อยก็เสียอยู่ในบ้าน หากยังบ่ทันได้ลงไป
บ้านนี้นะ มันคืมนี่นะ
มันคืมเอื้อยลูกของป้าเลยแหละ แต่งานกันยัง โตยังบ่ทันมาบ่
บ่ได้เอาโตลงมา ใส่อำมาลา อำมาลากำลังมาฮะ
สั่งแล้ว สั่งเต้นแล้วมันบ่มา
ใส่เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็มาฮอดงานไปแล้วจ้ะพี่น้อง
หาตั้ง หาตั้งนั่งก่อนเลย
นึกว่านางอำมาลามาฮอด เพิ่นแซดมาฮอดเทือนนางเฒ่าจะได้ฮักกันมา กำลังมา
สบายแล้วโอ้ยนางรอดมาได้ได้พี่น้องนะคุณข้างเลยนี่นะนั่งรถนั่งตาม
นางบ่เคยมาจากเถื่อนางบ่ฮู้ นางมาเห็นเอ้า
แล้วก็ยังขี่รถจักรกูก็ยังหลีกไอ้เถ่าไอ้สาย
บ่ในบ้านน่ะมันเป็นขุมเนาะ
โอ้
เออบ่แค่ว่ารอดมาได้จังใดได้ยังงงเลย ว่ามันขุมเหลือกเองอยู่ในนั้นนะ โพดโพ มาทางนี้แหละ ที่แรกว่าสิมาทางพี่แล้วมาทางพี่
เกือบ
จังว่าอยู่
เถ่าได้ไปอยู่รถ
เกือบได้พักกันไปยู่รถมางานมาสิไปยู่รถซะ
บ่ไหวนะคะ
แม่น
ฉันก็คิดว่าเธอจะอ้อมมาทางพี่สิ
ที่แรกว่าสิมาพี่แบบโอ๊ย แวะไปหาอัมราก่อนบ่ว่าโทรหาก็บ่รับบัดมาฮอดพี่บัดจริงกูกำลังสิไปหาอีเฒ่าว่าซั่น
นางว่ากำลังสิมาตั้งแต่ดูๆ
บ่ ผู้อยู่ไกลมาฮอดก่อน
กูมาบ้านแล้วกูกำลังสิไปหามึงอีเฒ่าเพิ่นว่า
บ่
เออ
เฮ้ยผู้บ่าวตัวบ่ได้แชทมาบ่เฮ้ย อารมณ์ได้บางเช้านี่โทรมาหากู โทรมาบอกว่าคัน มีอะไรนะให้บอกนะว่าซั่น ให้บอกผ่านพอลล่านี่แหละก็เลยบอกค่ะ ปัดนี้ตอนนี้พอดีกูเห็นโพสต์ก็เลยแชทไปบอกว่า คุณจอนแม่เจี๊ยบเสียแล้วนะ แต่ก็บอกแกเป็นอะไรเหรอแล้วก็ โรคชราแล้วแหละอะไรแหละแต่กระนางนะยังตอบไปสนางมันได้ตอบนะส่วนจังใดถ่าให้นางตอบก่อน
นึกว่านางเข้าไปแล้ว
<laughs> โปลูบางเศร้านางอยู่ดีนะก็โทรมาบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้ติดต่อผ่านพอลล่านี่แหละ ถ้ามีอะไรให้ช่วยประมาณเนี้ย
แต่เลี้ยง
เออ จักเลยบอกว่าจะไปหาอยู่ว่าจะไปเยี่ยมอยู่แล้วจะโทรหาเด้อหรอสิ เพิ่นว่าครับครับเพิ่นก็ว่า
เบิดแล้วบ่แนวกินนะ
จะเอาน้ำ
เบิดบ่
จะเอาน้ำค่ะพอดีจะหมดแล้วเนี่ย เออเขาจะกินให้เอาน้ำอะไร
น้ำอีหยังค่ะ
น้ำแตะเลี้ยง
อยากกินนมเย็น
น้ำนะเอาไหมเอาน้ำยัง
กาแฟโลแล้วคอยน่ะกระตุ้นโลแล้ว
ชามะนาว
เออแม่น
สบายดีพี่น้อง
กาแฟเนาะกระตุ้นเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดแรง
เป็นลมเป็นแรงได้เลย กินน้ำคำสองคำพอมันบ่ท้องว่างแหละกินแต่
แม่น
มึงเอาน้ำไหมเฮ้ย
กาแฟเบิดหันสิบ่ตายสิบ่กินบ่เลยฉันบ่ได้กินเลย
คือจอกง่ายแท้เอาเอ้ยเอาจอกที่ไผสิเอากาแฟนี่
บ่เอาไปกินโลดปั่น
แบ่งกันเลยไปแบ่งกัน เจ้าชามะนาว
มันมีน้ำอีหยังเนี่ย
มันหมดแล้วยังโอ้ตินบางยังหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ต้องจะขายหมดไว้แต่มัน
น้ำเย็นก็บ่มีบ่
น้ำเย็นก็หมดแล้ว
น้ำเย็นรอทางบ่าวเอื้อมาส่ง
อ๋อ
ปกติเอาซ่าบักน้ำเอาว่าซ่าบักน้ำ
หึ
ซ่าบักน้ำ
ชามะนาวให้นางรถ
น้าปนกาแฟบ่เป็นเตโอ
กาแฟคนบ่กินกาแฟ ซาบักนาวก็ได้
ตอกสองตอกเลย
ฮะ สรุปนะสิบวชเนี่ยคะ
บวชพระ
บวชพระแม่นบ่ บวช
ว้าย เณร บวชพระ นี่ก็บวชพระมาสิ
เอ้า กูก็เลิกเป็นผู้หญิงไปมื้อนึง
โอ้ย ออกพรรษาจากซื้อ
พอดีแล้ว เออ ออกพรรษา
กระเทินเฮ็ด
เธอน่ะต้องได้
บวชให้แม่แล้วก็ได้
บวชจนมื้อเฮ็ดบุญแล้วพุ้นเนาะ แบบ
คันอย่างน้อยก็ฮอดมื้อเฮ็ดบุญเนาะ ฮอดมื้อแจก
แม่น
ป่าสุกูสิบ่ได้หลายโพดบ่บุญนะ
เอาก็ตั้งใจเอาเลยเนาะ ก็ตั้งใจบวชแล้วก็ได้
บ่ต้องตีมันก็สิขยาอยู่เดี๋ยวนี้
แม่น
มึงอยากลกแหนบในธงนี่
ฮะ อดนะมันอดได้อยู่ หากฉันสิได้บุญหลายโพดนี่ติ
เฮ้ย เนี่ยโคบ่าวก็มี
ไปไว้บาปได้แต่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้บวชซั่น
บ่ทันได้บวชเลย
กราบกินหัวก่อนแล้ว
แกก็มีอยู่ในนั้น
วัดนี่บ่
มีเด้อ
เออ ผมมาบวชใหม่หรอวะ
บวชเฮียนมันจะบ่าวได้
โอ้ย จะว่าให้ฉันบวชฮอดมื้อแจก
ว่าเนี่ย
จักเละ จักก็สิบวชจูงซื่อนี่
ลงทุนแผหัวทั้งทีกับจักพรรษาเป็นไดเฒ่า
มันกลางพรรษาเลยเฮ้ย มันสิออกแล้ว
ก็พอดีกับบ่โดนออกพรรษานี่กับพอดีพองาม
ตรงละ 10 บาทบ่
สู้กูก็สิบ่ฮอด 100 เหรียญแต่ว่า
ออกพรรษาก็พอดีพองาม
จะให้กูถ่ายอิหยัง
กูว่าถ่ายอยู่ว่าก็ถ่ายกันยาคูน่ะ
ธรรมชาติ
ไปเรามาทั้งยาคูยาท่านก็มีเบิดอยู่หั่น
ตัวน้อยเล่นน้ำยาคูเป็นอิหยังนะ มึงก็ต้อง
ถ่ายธรรมะธัมโม จำศีลภาวนาก็ว่าไป
บ่แม่นโกนหัวไปภาษีสิมาสีดผมอยู่บับๆ อยู่
ก็มีหมู่อยู่เด้ ยาคูมา ยาทางนาทานไทย
ต่อไปกูก็สิได้ผมแก้วคือนางตุ้ย
นะ ก็สิเพื่อนนางตุ้ยซะ
บวชไปบวชมาบัดติดใจไปจะบวชเลยเนาะ
เออ
เข้าทางสายธรรมไปเลย บัดสิบวชเลย
ศีลบ่ได้จับ ศีลผูกไว้เลย สายศีลนะครับผูก
บ่แม่นศีลนะ สายศีลนะติ ไอ้เตรียมมันมาแต่ใส่ เอาถ้วยก่อน
ซื้อมันนี่แหละ
เออ สักครู่
เอาถ้วยมา
ขอร้องนะ ฝนก็จะเฝ้าตกเด้อพี่น้อง
ทางนี้บ่ตก ว่าทางบ้านตกแฮง ตกตั้งแต่
ว่า
เมื่อคืนก็เบิดคืน
เช้านี่แซ่บๆ อยู่
เมื่อคืนน่ะเบิดคืน แต่ว่ามาแฮงวังไอ้สวยๆ นี่ วะ คนบ่มีตอน บ่มีหลี
นอกจากบ้านนางอำมาลา
บ้านอำมาลาจากป่าลงตอนลงหลีหลาย
บ้านเฮา
มึงได้สับบ่ได้เฮ็ดบ่จ๊ะ ฮะ พอมึงบ่ได้เฮ็ดบ่จ๊ะ
มันสิเฮ็ดหยัง มันถามมาลักแต่ของกูนั่นแหละ
อ๋อ ลักของเธอบ่
ของมึงมีนี่อีเฒ่า
มันจะว่าหลายปีแล้ว มึงมาลักของกูถิ่มน้ำหมากไว้อีกเลยเฮ้ย
บ่ได้ปลาเข็ง ปลาขอ ปลาเข็งบ่
เพิ่นนั่นว่าอันสิบ่ถิ่มหลักฐาน ว่าถิ่มหลักฐานน่ะเด้นั่นน่ะ
ปลาเข็งไอ้
ปลาขยะบ่
ปลาเข็งไม่ใส่เบ็ด ไปถามมาลาเด้อปลาเข็ง
อ่ะเด้อมาเฮ้ย
โอ้ยอิ่มแล้วกิน
กินของหวานเฮ้ย
อ้าวของหวาน
อิ่มแล้วเฮา เหงื่อแตะเหงื่อแตะพวกมันฮอด
มาในไลฟ์กินของหวาน
กินกินกินอะไรอิ่มแล้วกินข้าว
เขาลงมือได้
ฮะ
เขาลงมือได้
อิ่ม
ไปวันอาทิตย์จ้ะ
เอามือวันเสาร์บ่ได้บ่
แซ่บบ่ไปตลาดมันคือยำแรงมันจะซื้อไป
ได้แต่ว่า
แซ่บอยู่
ลูกบ่ได้มาหก
กูต้องไปนะ
มันมีหัวหรือว่ามันเทียน
ใช่สั่งเก็บ
ตัวใดชูน้ำกูนะ น้ำกูตัวใด
แสดงว่าเครือแสดงว่า
อันนี้ของฉัน
แม่นบอก
เขาหลายเครือเนาะเขาทับมันนี่
คือว่ากูดูดเบิดเลย
สักคนของเก็บ
มัน ไม่ได้
สาม
แสดงว่าในปีก้นทุกปีนะ
อ๋อ
สี่
หวยเฮาเนาะ
สี่
ครับ
มาไปคุดมองได้ว่าท่านในคุด
ที่อยู่กรุงเทพที่
เก็บสี่
เทียน
อยู่ใต้นะคนนึงแปดเบิดนั่น
คนหมดปี
เออเขาคุดอยู่ดงแม่นแล้ว
ไปอยู่ใต้น่ะใกล้สิฮอดแล้ว
มันหวยเฮานี่ไปซอกเบิ่งแล้วบ่ทันเห็นหัว
สี่ห้าหก เจ็ดแปดอ๋ออยู่ใต้พวกนี้
เขาก้นหมองมันบ่ทันได้คุดเนี่ยมันละลายได้
ภาษาไปเฮ็ดงานกรุงเทพสี่คนหมดน่ะ
แต่เก้าน่ะเขาลงไปก้นบ้านนอกเนาะ เอาว่าไปเชาะเบิ่งเลยโอ้ยมันทันได้ปงค่ะนี้ก็ได้อยู่มันเทียนก้นดูเนาะก้นทุกปีเด้หวยไห้
ไปอยู่กรุงเทพน่ะสี่คน ผัวคนไทยน่ะสามคน
เออเขาบ่ถูก
อืม
เมียคนไทยคนหนึ่ง
เออแม่ถ้าคอยไปแซบเบิ่งว่านี่ค่านี่อะไรก็ได้อ้าวยังบ่ได้มีบ่เลยว่ะ
อ๋อก็เลยอยู่ไทยเลย นั่นนี่เนาะ
แปลว่าเขาเจ้าคุ้นโอ้ยก้นคูปีนี่เนาะ
คันเสื้อสาย ได้ผัวได้เมียไทยได้เบิดครอบครัวเลยได้ไทยกับเป็น
เออ
ประชาชนทับมาดูวันเทียนนี่ค่ะ
มีไผมีเอ่ยว่าเอ่ยเตี้ย
มาหันกับทางบ้านอันนั้นลงมา
กับซุกนะ
ผักหวาน
เออบ้านหันกับอัน
อืม
คุมน่ะเด้ทางเทิงน่ะลงมาคุดปีก่อนน่ะบัดคุมเขาหน้าเขาบ่สอน
ผักหวานกับคนเกมละ
เดี๋ยวนี้เขาไปลงมาคุดเลย
คนที่เชียงใหม่
เออ
อยากแต่ครับว่า
มันหัวไหม้มันทั้งกะสิค่ะนี่ก็ได้
แนวอะไรได้เคยไทยไพ่ไทยอยากได้เนาะ เออได้เบิดเทือน
มันจะเกี่ยวอะไรหมดลงมาส่ง
เออ
น้องก็ยังมานำอีกอยู่
ทั้งฝุ่นอีกเหรอ
ที่นี่มันเด้
นี่ต้นคือยังบอกมาอยู่
เมาลาเรือ
ไปคงเทมาลา
เออ
แล้วเพียได้แอน
อีนิ่งมันเด้
แต่ก่อนบ่ได้มาบ่
กูจังจ้าแล้วนี่กัน
บ่พยากเรียก ขายของ
เข็มมาลานใกล้
ก็จะเอาไปอยู่แล้ว
กูกำลังสิไปมันยังบ่ทันได้สอดบ่ เว้ากับนางอำมาลาแล้ว
กูสิบอก
มาบ่เอื้อยโทรมาบ่ บ่ายสอง
เราโทรปุ่นนะ
อืม
นั่นแหละคอยได้สิปันกันไป
ยังมาส่งรูปมัน
ยังวะ
พวกละฝนเนาะ3 มื้อ 3 คืน
ส่ง
3 มื้อติดจะไม่ได้อะไร
เปิดคุณดูแทน
มืดมาอีกโอ้ยบัดเห็นแดดมาบ่มีแห้งเลยเพราะว่าจะคอยโทรมาเพราะว่าจะทางบันดกมันแห้งแท้ๆว่ะ
จักเปิดขึ้นมาแซง
ฝนน่ะมันสิมาดีตอนไอ้ข่าวออกห่วงอะเนาะ
น้ำหอม จักหน่อยไป
ข่าวชุมเฮาเนาะออกไก่ช้อนหล่นกอง
แม่นมันเลยเฮ็ดให้ข้าวบ่เต็มห่วง
จักนก
บ่
บัดนี้
อีกแล้วเนาะ
เต็มป่านนี้นะเออ
บอกว่ามัน
ในหน้าบ้านนี่เป็นข้าวดอกเลยเพิ่น
คันมันฝนตกดีตอนฝนมันออก
นางออกมาบ่อย
สแมนติ
เกสรมันออกนะมันบ่ค่อยเต็มหน่วยเด้อ
ตกกาก่อนมันแลน ออกเลยเนาะ
บางทีก็ตายแบบตายเป็น
ไก่ช้อนหล่นกอง
ต้นเป็นต้นเป็นต้น
นกโลดว่าเจ้าของบ่ได้ออกก่อนมันหุ้มเลยก็รีบเปิดมันรีบกินน้ำนมมันเด้
อ๋อ แม่น
ได้ลูกแล้วบ่ยามนี่นะ
หลายๆ
บ่ายโมง
ทั้งนกทั้งฝนห้ำแล้วมันบ่งามเขา
บ่ายโมง 45
แต่ว่าบ่ได้ใส่แล้ว
ออกมันเลยขยาอยู่ค่ะ
ใส่แต่ข้าวกลาง
ทั้งนกทั้งอันนี้แล้วเนาะ
เขาโดดนะมัน
นกก็หลายมาก่อนหมู่แล้วมันออกก่อนเนาะ
แม่น
แต่กูโคกอยู่ ก็เลยว่าตายแล้วเป็นอันนี้นะ พาไปใส่เขาดอกในหน้าบ้านนี่นะ
ข้าวงานนะไข่แน่ ข้าวเต็มหมากเต็มหน่วย คันไผนาดีนะใส่ข้าวงาน ใส่ข้าวงานเบิดบ่
ข้าวงานกับข้าวกลาง
ยังมาก็ได้ลูกยามนี่เนาะ
มันก็อยากกลม
ปกติเนี่ย 12 ไปเลยหน่วยเนาะ
ว่าสิมาใส่ปุ๋ยหมักยังบ่ทันได้ใส่ ฝนก็เร่งกันละ
เดือน 10 มันชอบ เดือน 1 เดือน 2 มันได้ มันก็ว่าได้เดือน 9 เดือน 10 มันผิดฤดูเลย
ผ่านอำมาลามาก่อนค่ะ สิเอาลงบันทึกนะครับพี่น้องค่ะ
เออ
เดี๋ยวนาสิแชทหาเอง ที่รักนะ ก็ที่รักนะสิซอยจำได้
นางสิบวชชีนี้ซ้ำ
บวชชีนะ
ตอนนี้นางโกน นางโกนเขาก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ
เฮ้ย คิ้วซักเว้ย เฮ็ด
นางพลา อ้าว จั่วซ้อนอยู่ไส คิ้วก็บ่โกน มันโกนบ่ออกนะคะ
สบาย
เอาอีกเครื่องหนึ่งมือเอาพอดีเบิดเลย
เฮ้ย มันจะออกอยู่เลย
บ่ออกเลย